รางวัลการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 เวลา 14 นาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมสุขยุคนเสด็จออกณวังรื่นฤดีสุขุมวิท 38 ประทานพระวโรกาสให้พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตรรองประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะนักเรียนผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจากการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2568 ทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเฝ้าเพื่อประทานถ้วยรางวัลและโล่รางวัลของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนแก่ผู้ชนะการประกวด สำหรับการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้พระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่ารวมทั้งร่วมเฉลิมพระเกียรติคุณและเชิดชูพระอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ วันนี้เวลา 10:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ประจำปีการศึกษา 2566 มีผู้ทรงคุณวุฒิผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์และปริญญาบัตรรวม 4,347 คน ปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์และการออกแบบแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาด้วยพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ ทรงออกแบบเสื้อผ้าแบรนด์สิริวัณณวรีและของแต่งบ้านแบรนด์สิริวัณณวรีเมซง ทรงออกแบบผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีทรงประพันธ์บทเพลงส่งนิพนธ์หนังสือเล่มแรก The Princess Dog Diary บันทึกคุณน้ำหอมสุนัขทรงเลี้ยงของเจ้าหญิง และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการส่งเสริมสุขภาพด้วยพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่น ทรงเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 23 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ด้านกีฬาขี่ม้าทรงคว้าแชมป์ประเภทเรสซาร์ในรายการ Thailand Championship Kings Cup 2012 และเป็นคนไทยคนแรกที่จบหลักสูตรการขี่ม้าจากประเทศฝรั่งเศสทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยในซีเกม 2017 ที่มาเลเซียทรงคว้าเหรียญเงินศิลปะการบังคับม้าประเภทบุคคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด วันนี้ที่บ้านเลขที่ 42/3 หมู่ที่ 8 ตำบลเรียง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกฤษณะนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของนายหมู่ใหญ่ไซนูเดนดอคอกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์หุ้มเกราะประจำชุดคุ้มครองตำบลเรียงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเหตุเกิดบริเวณถนนภายในหมู่บ้านหมู่บาหมู่ที่ 1 ตำบลบาตงอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของนายหมู่ใหญ่ไซนูเดนอย่างหาที่สุดมิได้ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดมหกรรมส่งเสริมสุขภาพเนื่องในโอกาสครบรอบ 16 ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพื่อน้อมสำนึกในพระ กรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ผู้ทรงก่อตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพครบรอบ 16 ปีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ณ ชั้น 6 อาคารกรมพระศรีสว่างควัฒน์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาทิเสวนาให้ความรู้หลากหลายหัวข้อทั้งในเชิงวิชาการและนวัตกรรมทางการแพทย์และโซนสเปซเอทเสืออวกาศร่วมช็อปได้บุญกับผลิตภัณฑ์การกุศลสิริศิลปินศิลป์เพื่อชีวิตชุดเสืออวกาศ นอกจากนี้ได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล CRA Charity Run ครั้งที่ 5 ในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนเป็นรูปแบบการออกกำลังกาย Virtual Run ผ่านแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge ในรายการ CRA Charity Run ครั้งที่ 5 บุคคลสำคัญและประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 มีราชสกุลคณะทูตานุทูตและผู้แทนองค์กรต่างๆร่วมลงนามถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอาทิราชสกุลจักรพันธ์ราชสกุลเกษมสันต์ราชสกุลชยางกูลเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยอาทิสาธารณรัฐประชาชนจีนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเครือรัฐออสเตรเลียรวมทั้งอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตต่างๆและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ ที่ศาลาสหไทยสมาคมมีประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และลงนามถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน สำหรับการเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16 น.ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
นายกรัฐมนตรี